เนี่ยพี่น้องเอ้ย มากินกับกันคนละซดสองซดก็ยังดี
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีหน่อยหนึ่ง สะระแหน่หน่อยหนึ่ง ผักไผ่หน่อยหนึ่ง
นี่วัวที่ออกใหม่เนาะ
แล้วเราก็ได้รกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้ายายปุ่นจะทำยำรกวัว
นี่แม่ชื่อปุ้มปุ้ย
ไอ้
อ่ะ หมด อ้าว
มันปลาแดง
อะไรอีกแล้วเนี่ย ฮะ มา
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มายำฮกงัวกันเถอะ เขาเฮ้อมานี่ อย่ายำฮกงัวนะวันเนี้ย เขาแบ่งกันกิน บ้านนั่นแด่ บ้านนี้แด่ ลูกมันจะได้ดก มันจะได้แผ่ ก็เลยโพดมาเพ่
แต่ว่าต้มแล้ว
ต้มแล้วเสร็จแล้ว น้ำพริกเขาก็เอามาให้เสร็จนั่น จะยำแบ่งกันดู
ก็คือใช้น้ำพริกลาบเหนือธรรมดาใช่ไหมป้า
น้ำพริกลาบ น้ำพริกมะแข่นจี้ เผาหอม เผากระเทียมมะแข่น น้ำพริกลาบหมู ลาบบ้านเฮาเนาะ
ไปดูได้ในคลิปลาบหมูได้เนาะ
ได้เลย เลย นี่ กินใหม่ปีใหม่เดือน หากินยากปะทุ เขียม ฮกในตองก็บ่จะลำ เหมือนตอนที่มันออกเองเด้อ เนี่ยพี่น้องเอ้ย มากินกับกันคนละซดสองซดก็ยังดี เราก็ใส่นี่เลย เบิกน้ำพริกใส่ ข้าวคั่วใส่
อันนี้หยังนะ ใส่นี่เนี่ย น้ำปลาร้า
น้ำจะขอต้มแล้ว น้ำห้า น้ำต้มหกเนี่ย น้อง เห็น
ผสมน้ำพริกเลยเหรอ
เออ น้ำพริกใส่ บ่ได้ตำเนาะวันเนี้ย ใส่น้ำพริก ใส่ข้าวคั่ว ต้นหอม ใบผักไผ่ สะระแหน่
น้ำพริกลาบเหนือ
พริกลาบ เผาหอม เผากระเทียม มะแข่น
ซื้อก็ได้นะ
ขาวข่า
ตลาดมีเหรอ
ตลาดก็มีขาย ซอยผักไผ่ สะระแหน่ใส่ ใบหอมหน่อยหนึ่ง
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีหน่อยหนึ่ง สะระแหน่หน่อยหนึ่ง ผักไผ่หน่อยหนึ่ง ข้าวคั่ว โอ้ พ่อแม่พี่น้อง มา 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 กินกับกันเร็ว หมุนจอมา
นี่เขาเรียกว่าหยังก่อ
ยำฮกงัว แต่คนอีสานเขาฮ้องซั่ว บ้านเฮาเรียกว่ายำ หอมดี หัวอาหารเข้าไป เนี่ย
นี่คือเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จเรียบร้อย นะ จ้อนมาจิ้มก่อนนะ น้ำปลานิดหน่อย จางไป
แต่มันก็มีน้ำปลาร้าอยู่แล้วเนาะ
มีน้ำห้าอยู่แล้ว ก็ต้มมันเสร็จเรียบร้อย เอามาจิ้มดู ดู มันจาง มันเค็ม มันลำจะใด มาพี่น้อง มาช่วยกันเร็ว จิ้มก่อนนะ เสียดายบ่ อยากให้กินคนเดียว นี่นะ จิ้มกับก่อน มันจะลำ มันจะมัน อยู่ที่กินคนเดียว คลิปนี้ก็มีแต่อี้แล้วนะ วันหน้าก่อนปะกันใหม่ คลิปหน้าก็จะหาหยังมากดมาทำมายำให้ดู อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยเด้อ ครัวนิกะก้องนั้น เป็นกำลังใจยายปุ่นสักน้อยเด้ วันหน้าจะได้บ่พลาดหานั่นมายำมาแกงให้ดู อีแล้วนะ สวัสดีค่ะ